ห้าสิบ ปีดิสนีย์เวิลด์ที่สุขแห่งสวนสนุกที่คุณควรพาคนที่รักไปให้ได้สักครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bedroom Dolls Channel ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวันเนี้ยเป็นวันครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Disney World ค่ะ Bedroomdolls นะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่ Disney World กันค่ะ จะมีอะไรบ้างและจะมีอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่ Bedroomdolls นำมาฝากกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆ พร้อมแล้วนะคะ เราไปพร้อมกันเลย วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นวันแรกนะคะ ที่ Disney World Resort หรือ Disney World เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดีค่ะ Disney World เป็นรีสอร์ทที่มีอาณาเขตใหญ่ที่สุดในโลก และมีจำนวนผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในโลกด้วยค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา มีขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร ขนาด สอง เท่าของแมนฮัตตัน หรือเท่าๆกับซานฟรานซิสโก หรือขนาดใกล้เคียงกับจังหวัดนนทบุรีของเรานี้เองค่ะ Disney World ประกอบไปด้วยสวนสนุก สี่ แห่ง สวนน้ำ สอง แห่ง และสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย และรู้หรือไม่คะ เราอาจจะต้องใช้เวลามากถึง หกสิบ ปี ถ้าเราเนี่ยอยากจะนอนให้ครบทุกห้องที่มีใน Disney World เลยนะคะ ครบรอบ ห้าสิบ ปีทั้งที ดิสนีย์ก็การันตีมีเซอร์ไพรส์ไว้รอบรรดาแฟนๆ มาให้สัมผัสกันค่ะ เริ่มจากโซนแรก Magic Kingdom เราจะได้เห็นปราสาทซินเดอเรลล่าสุดอลังการ สีน้ำเงินเข้มและสีทอง ที่ทำให้ยิ่งดูโดดเด่นและสวยงามมากกว่าเดิมค่ะ เครื่องเล่น Tron Lightcycle Run Roller Coaster ที่หลายๆคนชื่นชอบที่ดิสนีย์เซี่ยงไฮ้ก็จัดมาให้แล้วที่นี่นะคะ โซนที่สอง โซน Epcot โซนนี้จะทำให้หลายๆคนต้องกรี๊ด เพราะของเล่นใหม่คือเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Star Wars Galaxy Edge อันนี้เปิดให้บริการแล้ว และก็โปรเจกต์สุดอลังการอย่าง Guardians of Galaxy อันนี้แฟนๆ อาจจะต้องอดใจรออีกนิดนึงนะคะ Moana Journey of Water อีกหนึ่งไฮไลท์ที่แฟนๆ หลายคนรอคอย ก็คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ นี้แล้วค่ะ ส่วนใครที่เป็นแฟนเจ้าหนูเรมี่จากเรื่อง Ratatouille ก็มีกำหนดเปิดในช่วงเดือนนี้เช่นกันค่ะ โซนต่อมา Animal Kingdom ซึ่งโซนนี้ก็จะมีในส่วนของ Disney Kite Tail โชว์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา และโซนสุดท้าย Disney Hollywood Studio ซึ่งโซนนี้ไม่มีของใหม่เพิ่มขึ้นมา จะมีก็เป็นการเอา Mickey and Minnie Runaway Railway กลับมาใช้อีกครั้ง หลังจากที่ถูกปิดไปในช่วงเดือนมีนานั่นเองค่ะ นอกจากสวนสนุกทั้ง สี่ โซนแล้ว ก็ยังมีโรงแรมใหม่ ร้านอาหารใหม่ๆ อีกเพียบเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับ ห้าสิบ ปี Disney World Resort ค่ะ เพื่อนๆชอบโซนไหนมากที่สุดคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย